คุณอาที่ต้องบอกว่าเป็นต้นแบบในเรื่องของความกวนนะฮะ จริงๆนะครับก็ได้คุณอามาเยอะนะครับวันนี้เรา มามีความสุขร่วมกันครับ เชื่อว่าทุกคนวันนี้เสียสละเวลามาแล้วถ้าเป็นกันเนี่ยนะฮะปีใหม่ทุกปีเนี่ยก็จะอยู่กับครอบครัวครับแต่ว่าปีนี้ ปีนี้ถ้าเป็นกันนะไปตามมาทำไมวะศิลปินอะไรก็ไม่รู้ ล้อเล่น อ่าก็รู้ว่ารักกันจริงไง ใช่ปะล่ะขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ จุ๊บจุ๊บ นะครับวันนี้เรามีเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันเยอะแยะเลยครับ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าทุกคนเนี่ยต้อง ร่วมด้วยช่วยกันมากๆถ้าเป็นเพลงเร็วเนี่ยมานั่งทำหน้าเป็นบัตรประชาชนไม่ได้นะครับ ต้องลุกขึ้นขยับตามด้วยสัญญาเปล่า ถ้ารู้ว่านั่งนิ่งนี่ลงเวทีเลยนะครับ อ่ะ เพลงต่อไปครับ เพลงต่อไปเพลงอะไรครับอ่ะ